นะครับคุณผู้ชมบนก็ บนอยู่ด้านนี้เนาะ
จากบนอยู่ฝั่งนู้นสามหนึ่งเจ็ดจ้ะ
บนสามหนึ่งเจ็ดล่างนะครับ
ล่างสี่เจ็ดเขาชี้ตรงสองตัวพอดีเลยเมื่อกี้
ล่างสี่เจ็ด อ๋อกระโดดมา ไหนนอนะโอ้นี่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 ขออนุญาตเด้อขยายหน้าจอ นี่ครับเอาสี่เจ็ดเต็มจอเลยฮะสี่เจ็ดเต็มจอเลย นะครับ สี่เจ็ด สี่เจ็ดก็จะมีหนึ่งแปดด้วยแล้วก็มีหนึ่งสี่สี่ด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะอยู่สี่เจ็ดนะครับ เขามาชี้ตรงสี่เจ็ด ครับจะสังเกตด้วยได้ว่าพระอาจารย์นะครับท่านที่อยู่ที่นี่นะครับท่านมานั่งสมาธิประจำเขียนยากันยุงนะร่องรอยยากันยุงนะครับ ร่องรอยของการจุดธูปเทียน ประจำนะครับ ครับ สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ
លោកឪលោកតា ឲ្យកូនចៅមានសុខភាពអនាម័យជាល្អសុខសប្បាយ ឲ្យមានជោគមានលាភគិតអុយអុយក៏ឲ្យសម្រេចสมปรารถนา បានមកក្រាបសំបារមីហើយឲ្យលោកតាបានដេញដួងចិត្តដួងทิพย์លោកឪលោកតាគឺគួងនំត្រេះគឺសូត្រគឺពេញបារមីគឺភាវនា ដួងจิตดวงทิพย์นวันตรามีโคนเจ้าคณา បានមកក្រាបមានញាតិញោមបូជារំលឹកនឹកដល់ពុទ្ធ ពុទ្ធគុណធម្មគុណសង្ឃគុណគុណលោកឪគ្រូបាអាចារ្យគឺលោកឪ ឲ្យជួយดูแลปกปักรักษา ឲ្យកូនចៅជាល្អសុខសប្បាយគិតអុយក៏ឲ្យ สำเร็จสำเร็จมหาสำเร็จดังที่จัดปรารถนา ឲ្យមានโชคមានលាភសុខភាពអនាម័យជាល្អសុខសប្បាយเด้อเราเด้อสาธุสาธุสาธุสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธิสัตโต อะระหะโตโมโพธิโก วิสุทธิลาภ สุปันโนอิติปิโสภะคะวา
เป็นกระท่อม ต้นขามเนาะเขาเรียกกระท่อมอะไรนะ
ทำต้นขามใหญ่
อาจารย์ กระท่อมกระท่อม
ต้นขามใหญ่
ต้นขามใหญ่
เป็นที่หลวงปู่เคยพำนัก ปฏิบัติอยู่ที่นี่ นะ
หลายคน
สถานที่นี่
ครับหลายคนหลายท่านไม่เคยมาไม่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าทางมาลำบาก
ทางมาลำบากเพราะว่าเป็นป่า ตรงนี้จะเป็นป่าบริเวณตรงนี้จะเป็นป่ามาก เป็นป่า ซึ่งเป็น
ตัวนี้เป็นวัดเลยไหมอาจารย์
อันนี้เป็นพุทธ
พุทธสถาน
ใช่ พุทธอุทยาน
อ๋อ พุทธอุทยานก็จะมีพระอยู่ใช่ไหม
พระอยู่ก็คล้ายวัดนั่นแหละคล้ายที่พักสงฆ์ก็เนื่องจากเป็นป่า
อ๋อ อ๋อ เห็นสถานที่เหมือนกับท่านมานั่งสมาธิประจำเลยเนาะ
ใช่ ก็คล้ายกับเป็นที่พักสงฆ์มีวัดมีแต่ แต่ใช้ในนามว่าพุทธ
พุทธสถาน วันนี้อาจารย์จะขอเสียงดูกับหลวงปู่ว่า
ขอเสียงดู
หลวงปู่จะให้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้นี้ตุ๊กแกไปชี้แล้วมี
อืม
สามหนึ่งเจ็ดกับสี่สี่หกโอสี่สี่เจ็ดนะครับเมื่อกี้นี้เนาะ ลองดูว่าจะเลขจะตรงกันหรือเปล่านะครับ ลมแรงมากถ้าลมแรงจุดไม่ได้แสดงหลวงปู่ไม่ให้
อืม
เมื่อกี้นี้ก็จุดได้อยู่เทียนดับหมดแล้วครับตอนนี้ครับ ลมแรง เอาธูปเทียนนะครับเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่แล้วก็มีธูปมาด้วยนะครับมาถวาย หลวงปู่นะครับทุกกระท่อมหลวงปู่ก็ถวายสาธุเด้อหลวงปู่ ให้ลูกหลาน ร่ำรวยร่ำรวย ก็ได้ไฟแช็กนะครับพี่ดานะครับที่ ถวายมาด้วยนะครับมีไฟแช็กด้วยนะครับ ธูปเทียน ครับคุณผู้ชมนะครับดูอาจารย์นะครับจะจุดให้ไม่ไม่มีตัวเลขหรือเปล่านะครับต้องรอดูเด้อนะครับ แต่เลขที่เห็นชัดๆที่มาขอพรปุ๊บนี่ตุ๊กแกวิ่งไป ไปหยุดที่เลข สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ดนะครับนะคุณผู้ชมนะครับสี่เจ็ดด้วยนะครับแล้วก็สามสี่ อ๋อ สามหนึ่งเจ็ดด้วยนะครับอ่ะ ตุ๊กแกก็หายไปหมดแล้วนะครับไม่มีเหลือแล้วครับตอนนี้
หายไปไหนไม่รู้เลย
ชี้ตัวเลขเสร็จแล้วก็หายไปเลยนะครับตุ๊กแก
ของหลวงปู่
มามาหยิบมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับตุ๊กแกเมื่อสักครู่นี้เด้อคุณผู้ชมนะ มาหยุดอยู่ที่สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดแต่ว่าเลขด้านหลังก็มีแต่ว่า แอดขอเอาแค่ตรงนี้นะฮะสี่เจ็ด นะครับ นะดูแล้วก็เป็นสามหนึ่งเจ็ดนะครับดูยังไงก็เป็นสามหนึ่งเจ็ดนะครับตัวเลขนะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับสาธุสาธุนี่เด้อนะครับคุณผู้ชมกระท่อม ต้นมะขามใหญ่กระท่อมต้นมะขามใหญ่นะครับ มะขามใหญ่จริงๆกระท่อมนี้มะขามนี้นะจะหลวงปู่ปลูกหรือเปล่าเอ็ดก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้รับคำยืนยันนะครับ ผู้รู้เนี่ย เนี่ยตัวเลขนะครับอ่ะ เดี๋ยวรอธูปเสี่ยงทายอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะได้เป็นตัวไหนเดี๋ยวรอนะครับอดใจรอนิดนึงว่าตัวเลขจะเท่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่แอดอยากให้เน้นตัวเลขที่ตุ๊กแกวิ่งไปนะครับขณะขอพรขอโชคขอลาภตุ๊กแกวิ่งไปหยุดที่ตัวเลขสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาหยุดที่สี่เจ็ดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับต้นมะขามต้นใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย อุ้ยไม่เคยเห็นนะครับต้น อู้เป็นร้อยปีเลยนะเนี่ยอู้เนี่ย เป็นต้นหลวงปู่ปลูกหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ โอ้มีคนขอหวยอยู่เนาะเต็มเลยนะนี่ จะสังเกตดูเนี่ย โอ้สาธุ นี่นะครับคุณผู้ชมโอ้ย ดูครับการจุดร่องรอยการจุดธูปก็รู้เลยนะฮะ โอ้มีจอมปลวกด้านข้างด้วยโอ้ยนี่ สาธุสาธุ เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเด้อนี่ครับ ธูปเทียนก็มี การจุด การมาขอเลข โอ้ สาธุสาธุเนี่ยโอ้ยเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมเนี่ยอู้ จอมปลวก โอ้จอมปลวกขึ้น นี่ครับสถานที่หลวงปู่จะเป็นแบบนี้เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับให้ดูเป็นบุญตาเนี่ย นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้โอ้ ครับจะมีคนเอาพวงมาลัยมานะครับ สาธุสาธุเนี่ยอู้ยนี่ ต้นมะขามใหญ่มาก แต่ว่าเป็นที่น่าแปลกใจน่าประทับใจก็จะมีเนี่ยฮะ อูท่านขึ้นมาครับ บริวารท่านนะครับขึ้นมาแล้วครับจอมปลวก นี่นะ นี่ครับคุณผู้ชม ขึ้นมาเต็มเลยนะ นี่ครับจอมปลวก อืม อ่ะ สาธุสาธุวันนี้ก็ได้มาถ่ายทำให้ คุณผู้ชมได้เห็นนี่ก็ถือว่าเป็นบุญตาเด้อ นะครับเนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับโอ้นี่จอมปลวก ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ก็จะมีตัวเลขนะครับคุณผู้ชมเห็นตัวเลขไหนก็แล้วแต่เด้อนะครับ แล้วแต่ตาใครนะครับเห็นก็คอมเมนต์มาได้ได้นะครับ จอมปลวกต้นมะขามใหญ่ ที่กระท่อมต้นมะขามหลวงปู่สวงนะครับอยู่บ้านจบก ตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงหรือกระท่อม ต้นมะขามหลวงปู่สวงนะครับเนี่ยครับต้นมะขามใหญ่มากนะครับก็อยู่ตรง ตรงกันกับต้นมะขามนะครับแต่ว่ากระท่อมหลวงปู่สวงตรงนี้น่าจะสร้างใหม่ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมสร้างใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับดูแล้ว กระท่อมหลวงปู่สวงก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับน่าจะสร้างใหม่เข้ามาแทนที่อันเก่า นะครับ นะครับตุ๊กแกก็ไม่หายหายไปแล้วครับไม่มีแล้วครับ มาบอกเลขเสร็จแล้วก็ไปเลย
มาบอกเลขสามตัวแล้วก็สองตัว
โอ้ยตัวเลขมาแล้วนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองอะไรสองตัวแล้วครับเจ็ดสอง นะครับเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองอะไรเนาะนะครับนี่ รอรุ่นเลขที่ สามยังไม่เห็นที่สามกำลังมา
หลวงปู่นะ มาที่ใหม่
นะครับ
ที่แรกสองจุดเป๊ะเลย
อาจารย์จุดนะครับอาจารย์จุดให้นะครับวันนี้นะครับนะไปดูว่าจะ แม่นหรือเปล่านะครับอาจารย์ถ้าแม่นเดี๋ยวจะให้จุดเรื่อยๆ ครับคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวเลขนะครับที่กระท่อม ต้นมะขามใหญ่หลวงปู่สวงนะครับไปดูธูปเสียงทายที่อาจารย์ท่านจุดนะครับ อาจารย์ท่านเมตตาจุดให้นะครับวันนี้นะครับไปดูตัวเลขครบแล้วนะครับครบแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วอุ้ยตัวเลขเดิมๆเลยนะครับเจ็ดสองศูนย์ สองศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับ เอ้าเจ็ดสองศูนย์ใช่ น่าจะสองศูนย์ตัวเลขไม่ชัดเด้อคุณผู้ชมนะครับอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะ นะครับไม่ชัด จะเป็นศูนย์เลยนะครับน่าจะเป็นศูนย์นะครับใครเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับนะเป็นแนวทางเป็นแนวทางเด้อนะครับ นะเป็นแนวทางนะครับหาตัวเลขให้นะครับตัวเลขที่กระท่อมมะขามต้นมะขามใหญ่นะครับที่บ้านจบก ที่นี่ไม่เคยมาเด้อนะครับแต่ว่าเป็นกระท่อมที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาจริงๆนะครับที่นี่เป็นสถานที่หลวงปู่ท่านเคยมาและก็รูปเหมือนหลวงปู่นี่สวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับนะคือเหมือนหลวงปู่เป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่ามาถึงปุ๊บมาจุด ธูป ขอพรขอโชคขอลาภนะครับจุดธูปเก้าดอกก็ตุ๊กแกก็วิ่งร่อนเลยนะครับสองตัว แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็มาจอดอยู่ที่ อ่าสามหนึ่งเจ็ดตรงนี้นะครับสามขอขยายดูนิดนึงนะครับสามหนึ่งเจ็ดตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็มาหยุดตรงที่ อ่า มาหยุดตรงที่สี่เจ็ดนะครับมาหยุดที่สี่เจ็ดนะครับตรงนี้นะครับใหญ่ๆเลยสี่เจ็ดขอขยายนิดนึงนะครับโอเค นะครับคือตัวเลขในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับนะถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อนะครับคุณผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางให้เท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแค่แนวทาง ตัวเลขคือเจ็ดสองศูนย์นะครับเจ็ดสองศูนย์นะครับ เกือบตรงกับเลขของ น้องภูมินะครับกับ อ่าสามศูนย์ อ่าสามสองศูนย์นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเฮงเฮงรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม